เออเหนื่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่โมจะมาสอนวิธีการถักเสื้อครอปแบบง่ายๆนะคะ ลายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ถักง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับมือใหม่ก็ถักได้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรตัดไหม แล้วก็เข็มเย็บไหมนะคะ แล้วก็ตัวมาร์กนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ อันเนี้ยโมจะใช้เป็นเข็มเบอร์ 5.0 นะคะ เบอร์นี้นะคะ จะใช้เป็นเข็มเบอร์ใหญ่นะคะ กับไหมเส้นเล็กนะคะ นี่นะคะ ดูขนาดเข็มกับด้ายนะคะ ที่โมเลือกใช้เข็มเบอร์ใหญ่กับไหมเส้นเล็ก เพราะว่าเวลาเราถักเสื้อนะคะ เสื้อครอปแบบนี้นะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูวิธีการถักกันเลยนะคะ โมจะถักเป็นขนาดย่อให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราถักโซ่นะคะ ทั้งหมด 83 ห่วงโซ่นะคะ ก็จะได้เสื้อขนาดเท่าของจริงขนาดประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอเราถักได้ 83 ห่วงโซ่นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็นับจากห่วงแรกนะคะ 1 2 3 มาถัก V ตรงห่วงที่ 3 นะคะ คือเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แทงหัวเข็มลงไปแบบนี้ ถอดไหมแบบนี้นะคะ ถักให้ครบทุกห่วงโซ่เลยนะคะ ห่วงต่อห่วงนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ถักให้ครบทุกห่วงเลยนะคะ พอเราถักครบทุกห่วงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กลับด้านนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ 6 ห่วงโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็พันเข็ม 2 ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม 2 ครั้ง แล้วก็นับจากห่วงแรกนะคะ 1 2 3 มาถักตรงห่วงที่ 3 นะคะ เราจะเว้น 2 ห่วงนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดไหม 1 ครั้ง ถอดไหม 2 ครั้ง แล้วก็ถอดไหม 3 ครั้งแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหลักยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ 2 แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำพันเข็ม2ครั้ง พันไหม2ครั้งนะคะ แล้วก็ นับถัดไป2หลักนะคะ2ห่วง1 2 3มาถักตรงห่วงที่3ค่ะ ถอดเข็ม1ครั้งถอดไหม2ครั้ง ถอดไหม3ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2พันเข็ม2ครั้ง แล้วก็นับ1 2 3ถอด เลยแบบนี้นะคะถักไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ครบห่วงสุดท้ายนะคะ ประมาณนี้นะคะก็จะออกมา ลายนี้นะคะ ค่ะพอมาถึงห่วงสุดท้ายนะคะ เราก็ถักโซ่2นะคะแล้วเราก็ มาถักตรงเนี้ย1 2 3มันจะรู้สึกว่า มันจะเกินมาห่วงหนึ่งนะคะให้เรามาถักตรงห่วงโซ่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปให้เราถักโซ่2แล้วเราก็ถัก V นะคะในช่องนี้นะคะ2หลัก1 2แล้วก็ตรงหลักนี้1หลักนะคะ แล้วก็ในช่องนี้2หลักค่ะ ในช่องนี้1หลักนะคะ ตรงกับหลักนี้นะคะ แบบนี้นะคะง่ายมากๆค่ะ ถักมาจนถึง ห่วงโซ่สุดท้ายเลยนะคะ ค่ะพอถึงห่วงสุดท้ายนะคะเราถักตรงนี้2หลักแล้วนะคะทีนี้เราก็นับจากห่วงโซ่ นะคะ1 2 3 4ก็มาถักตรงห่วงที่4นะคะ ถัก V นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นต้นแถวใหม่เลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ถักโซ่4เหมือนกับที่เราขึ้นต้น แถวแรกนะคะ เราก็ถักโซ่6ห่วงโซ่1 2 3 4 5 6 พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็นับเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3นี่นะคะ 1 2 1 2 3 1 2 3นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ พอถักมาถึง ห่วงสุดท้ายนะคะ เราก็ถักโซ่2แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงห่วงโซ่ได้เลยนะห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ 3นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กลับด้านเราก็ถักเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ โซ่2ถัก B 2หลัก ก็ห่วงนี้1หลัก นี่นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ก็ถักให้ได้แบบนี้ ของโมจะอยู่ที่10แถวนะคะ ของโมนะคะ นี่10แถวนะคะ แล้วทีนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาถักตรง ช่วงบ่าไหล่นะคะ ช่วงนี้นะคะของเสื้อ ค่ะ พอถักได้10แถวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาถักช่วงบนนะคะ ช่วงไหล่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะถักแค่แถวเดียวแค่นั้นนะคะ 1 2 3 4 5 6นะ 2 3 4 5 6ค่ะ ก็จะอยู่ที่6หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็กลับด้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถักมาถึงตรงห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ตัดไหมได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เรา ตัดไหมให้ยาวพอประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะถักต้องมาเชื่อมต่อกับอีกแผ่นหนึ่งนะคะ กับเสื้ออีกด้าน อีกแผ่นหนึ่ง แบบนี้เราจะ ถักแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้งหมด2แผ่นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับอีก อันนึงนะคะ อีกแผ่นหนึ่ง มันก็จะเย็บต่อกันนี่แหละค่ะ นี่นะคะ เย็บด้านบน เย็บมาอย่างนี้นะคะ ก็เย็บมา เชื่อมต่อกันมาจนถึง ตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาอันเนี้ย อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือเราเย็บด้านในนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เย็บเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันนี่แหละค่ะ ค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะถักตรง แขนเสื้อนะคะ แต่เราจะมาร์กไว้ก่อนนะคะ อันนี้มันจะกลับด้านแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้วัดจาก ให้ลองวัดดูจากใต้วงแขนของเรา แล้วก็มาร์กไว้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเรามาร์กไว้เสร็จแล้วนะของมือก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ช่วงแถวที่5นะคะ 1 2 3 4 5 6 แถวที่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ ประมาณนี้นะคะของโมนะคะ แล้วทีนี้นะคะช่วงนี้นะคะเราจะเย็บต่อกันนะคะ เราจะเย็บเชื่อมต่อกันเลยนะคะ คือเราจะกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง นะคะ กลับด้านของเสื้อ เราจะเย็บด้านในนะคะ โมจะเชื่อมต่อไหมจากจุดที่เรา มาร์กไว้นี่แหละค่ะ แล้วก็เย็บเลยนะคะ เย็บจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหลือเป็นช่องแขนเสื้อของเรานะคะ เพื่อที่เราจะถักแขนเสื้อตรงนี้นะคะ อันนี้โมจะถักเป็นแขนสั้นนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ข้างนี้กับข้างนี้เราถักเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้โมถักไว้แล้วนะคะ แต่ของโมจะถักเป็นแขนสั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการแขนยาวนะคะ ก็ให้ถักต่อยาวขึ้นไปอีกได้เลยนะคะ เราก็จะต่อไหมตรงนี้เลยนะคะ ตรงช่วงระหว่างจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะต่อตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ถักโซ่นะคะ 1 2 ห่วงโซ่แบบนี้ เราก็ถัก V นะคะ ตรงห่วงนี้ แบบนี้นะคะ 1 2 3ในช่องนี้นะคะ ตรงนี้บวกกับห่วงโซ่ตรงนี้ก็จะได้เป็น 4 หลักนะคะ 4 หลัก แล้วทีนี้ตรงช่องยาวๆแบบนี้นะคะ ให้เราถัก V นะคะ ทั้งหมด 4 หลักนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักตรงช่องนี้ 1 หลัก แล้วช่องยาวๆแบบนี้เราก็ถัก 4 หลักนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็มาถักตรงช่องนี้ 1 หลัก ช่องนี้ก็4หลักนะคะ แล้วก็ช่องนี้1หลัก ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น52หลักนะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเชื่อมต่อนะคะ เราก็มาเชื่อมต่อตรงห่วงโซ่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่52หลักนะคะ ก็เชื่อมต่อกันเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วทีนี้นะคะ แถวต่อไปเราก็ถักโซ่6ห่วงโซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็ถัก พันหัวเข็ม2ครั้งแบบนี้นะคะ ถักเหมือนที่เราถักมานะคะ ลายเดียวกันนะคะ 2ครั้งแล้วก็นับไป 1 1 2 3 ช่องที่3นะคะ มาถักตรงช่องที่3 ถอดไหม3ครั้ง 1 2 3 แบบนี้นะคะ 1 2 โซ่2 พันเข็ม แล้วก็นับไปนะคะ 1 2 3 มาถักตรงช่องที่3นะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ บวกกับห่วงโซ่หลักนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด18หลักนะคะ พอมาถึงจุดเชื่อมต่อนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ที่18หลักนะคะ เราก็ถักโซ่2 แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงห่วงโซ่ที่4นะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่2 เราก็ถักเหมือนที่เราถักมานะคะ แล้วก็ถัก B 1หลัก 2หลัก ตรงช่องนี้ แล้วก็ตรง1หลักตรงห่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็นลายเดิมนะคะ ที่เราถักมานั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถักมาแล้วเราก็มาเชื่อมต่อตรงห่วงโซ่นี้ได้เลยนะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ ของมูก็จะอยู่ที่ ถ้าแขนสั้นนะคะ ของมูจะถักแค่3แถวแค่นั้นนะคะ แค่3แถว ถ้าใครต้องการถักแขนยาวนะคะ ก็ถักต่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ให้ได้ความยาวที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักขอบนะคะ พอเราถักแขนเสื้อทั้งสองข้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาถักขอบข้างบนแล้วก็ข้างล่างแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จนะคะ ค่ะ พอเราถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาถักขอบกันนะคะ อันนี้โมถักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตรงขอบนะคะ ตรงนี้นะคะ โมจะถักเหมือนกันเลยนะคะ คือตรงขอบนะคะเราจะถักเป็นถัก X นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เหลือแค่ตรงคอเสื้อนะคะ ที่ยังไม่ได้ถัก เดี๋ยวเรามาถักกันนะคะ ต่อไหมตรงช่วงหว่างไหนก็ได้นะคะ จะต่อตรงนี้แล้วกัน อันนี้เราถักตรงช่วงคอเสื้อนะคะ เราก็ถัก X แบบนี้นะคะ ตรงจุดเชื่อมต่อนะคะ แล้วทีนี้ตรงนี้นะคะยาวๆตรงหลักยาวๆนี้ให้เราถัก X ทั้งหมด4ห่วงนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ไหมเนี่ยโมจะถักเก็บไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้เราถัก x 1ครั้งนะคะ ช่องนี้1หลัก นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถักรอบเลยนะคะ ถัก X นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสื้อครอปถักแบบง่ายๆนะคะ อันนี้คือถักง่ายมากนะคะ ถ้าใครต้องการแขนยาวนะคะ ก็ถักเพิ่ม อย่าลืมนะคะ ถักเพิ่มลงมาอีก ถักเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขอบ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะคะ